เนื่องในโอกาสที่ Gundam Battle Operation 2 นั้นกำลังจะมีผู้เล่นใหม่ใน Steam บน พี ซี หรือถ้าใครที่เล่นเกมนี้มาบน พี สี่ หรือว่ากำลังเล่นใหม่อยู่ก็สามารถมาทบทวนได้เหมือนกัน ด้วยความที่ในเกมนั้นอัปเดตหุ่นใหม่ทุกวันพฤหัสมากันอย่างไม่ขาดสาย เพียงลำพังแค่เหรียญในเกมอย่างเดียวก็อาจจะไม่พอ อาจจะต้องใช้พลังบัตรเพื่อช่วยได้ง่ายขึ้น ในฐานะที่ผมเป็นผู้เล่นที่เล่นเกมนี้มาตั้งแต่เกมเปิด แน่นอนว่าก็ต้องใช้เวลาในการเก็บเหรียญฟรีในเกมเพื่อที่จะมาเปิดหุ่นในแต่ละครั้ง แต่ในที่นี้นั้นผมจะบอกทุกวิถีทางในการที่เราจะสามารถเก็บเหรียญฟรีในเกมได้ นอกจากพลังบัตรรูดปื๊ดโดยวิธีที่จะหาเหรียญฟรีในเกมได้มีดังนี้ Quest รายวัน เป็นสิ่งที่ผู้เล่นทุกๆคนในเกมนี้นั้นจะต้องเข้ามาทำเป็นประจำอยู่แล้ว เพื่อที่จะเอาเหรียญฟรีในแต่ละวัน โดย quest รายวันนั้นจะถูก fix ในแต่ละวันแล้วว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เพื่อที่จะทำให้คลิปมันยาวขึ้นก็ ผมจะทำการทดสอบความจำบอกผู้คนว่า quest รายวันในแต่ละวันนั้นทำอะไรบ้าง ผมจะขอเริ่มจากวันพฤหัสซึ่งเป็นวันที่อัปเดตหุ่นใหม่ในทุกอาทิตย์งั้นเราก็มาเริ่มไล่กันเลย วันพฤหัสทำคะแนน หนึ่งพัน เล่นด่านพื้นโลกสองตาและเล่นสามตา วันศุกร์ฆ่าศัตรูให้ได้สองตัวภายในหนึ่งตา เล่นด่านอวกาศสองตาและเล่นสามตา วันเสาร์ชนะหนึ่งครั้งฆ่าศัตรูสองครั้งให้ได้สองตาและเล่นสามตา วันอาทิตย์ทำคะแนน หนึ่งพัน ชนะหนึ่งครั้งและเล่นสามตา วันจันทร์ทำคะแนน assist หกร้อย เล่นด่านพื้นโลกสองรอบและเล่นสามตา วันอังคารชนะ rival หนึ่งครั้งทำ damage ห้าหมื่นและเล่นสามตา วันพุธชนะสองตาเล่นด่านอวกาศสองตาและเล่นสามตา โดยในแต่ละวันก็จะถูกกำหนดภารกิจตามที่ผมบอกไป โดยส่วนตัวผมคิดว่าวันอังคารกับวันพุธนี่แหละน่าจะจี๊ดที่สุดแล้วครับ แต่ในทุกวันภารกิจที่ทำง่ายที่สุดนั่นก็คือเล่นแค่สามตาก็จะได้มาเหรียญหนึ่ง แต่ถ้าหากทุกคนทำครบทั้งสามภารกิจแล้วแล้วก็ก็จะได้รับสามเหรียญในแต่ละวัน ซึ่งถ้าหากทุกคนสามารถทำ quest รายวันจนครบหนึ่งเดือนได้ สมมุติว่าทำในเดือนที่มีสามสิบเอ็ดวัน ทุกคนก็จะได้รับไปถึงเก้าสิบสามเหรียญเลยทีเดียว นี่ก็น่าจะเป็นช่องทางในการหาเหรียญฟรีที่จำเป็นแล้วก็หาง่ายที่สุดในแต่ละวันแล้วครับ Container Drop วิธีนี้ค่อนข้างใช้ดวงเป็นพิเศษ เพราะว่าการที่จะได้เหรียญมานั้น คุณจะต้องได้รับกล่องคอนเทนเนอร์ตอนที่เล่นจบเกมในแต่ละรอบเป็นสีทองเท่านั้น ซึ่งการ drop กล่องสีทองมีโอกาสที่จะได้รับอาวุธสามดาวแล้วก็เหรียญสามเหลี่ยมด้วยกัน การที่จะได้ของดีนั้นขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆไม่มีอะไรมากำหนดได้ แต่คุณสามารถเพิ่มโอกาสในการได้กล่องคอนเทนเนอร์ได้มากขึ้น จากการที่คุณทำ emblem ประจำเดือน ถ้าคุณยังไม่ได้ทำ emblem คุณจะมีสิทธิ์ได้รับกล่องคอนเทนเนอร์สองกล่อง emblem สีทองแดงจะได้รับสามกล่อง emblem สีเงินจะได้รับสี่กล่อง emblem สีทองจะได้รับห้ากล่อง และ emblem แพลตินัมจะได้รับหกกล่อง ซึ่งขึ้นอยู่กับ emblem ที่ทุกคนทำได้นั่นเอง โหมดฝึกสอน มันจะมีอยู่ภารกิจในหมวดสอนผู้เล่นเบื้องต้น ระดับ Advanced ทั้งหมด หก ภารกิจ ซึ่งถ้าหากทำภารกิจทั้งหมด คุณก็จะได้รับทั้งหมด สิบสอง เหรียญ ซึ่งภารกิจก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภารกิจที่จะให้ทุกคนนั้นลองเล่นหุ่นในแต่ละสายในพื้นโลกแล้วก็อวกาศ โดยการฆ่าศัตรูให้ได้มากกว่าตามที่กำหนดไว้ในเวลาที่กำหนด โดยภารกิจนี้เมื่อทำสำเร็จแล้วจะสามารถรับรางวัลได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น Battle Simulator หนึ่งในวิธีที่ค่อนข้างที่จะยากและอาจจะชวนหัวร้อนได้ เพราะวิธีนี้นั้นจะมีเงื่อนไขในการผ่านด่านในแต่ละด่านทั้ง Mission Trial ที่จะทำให้คุณนั้นได้ทดลองเล่นหุ่น สี่ ดาว ด่าน Survival ด่านที่คุณจะต้องเอาตัวรอดจากศัตรูจำนวนมาก และฆ่าให้ได้ตามจำนวนที่กำหนด และสุดท้ายอันที่เป็นปัญหามากที่สุดอย่างบอส คุณจะต้องปราบบอสให้ได้ตามเวลาที่กำหนด โดยการที่คุณจะต้องเคลียร์ให้ได้ภายในเวลา สาม นาที ถึงจะได้รับเหรียญทั้งหมด สาม เหรียญด้วยกันซึ่งผมไม่สามารถบอกได้ว่าในแต่ละ mission นั้นจะมีวิธีในการผ่านไงบ้าง เพราะว่าภารกิจทั้ง สาม นี้จะถูกเปลี่ยนไปในตามแต่ละ patch ของหุ่นที่เข้ามาในช่วงนั้น ก็หมายความว่าทุกครั้งที่มีการอัปด่าน Battle Simulator อันใหม่ ก็จะเป็นการ reset การได้รับรางวัลในด่านนั้นด้วยทำให้เราสามารถรับเหรียญใหม่ได้ทุกครั้งที่มีการอัปด่านเข้ามาใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากคุณอยากจะได้เหรียญจาก Battle Simulator นี้คุณจะต้องงัดใช้ฝีมือทั้งหมดที่มี หรือพาเพื่อนๆเข้ามาในตี้ เพื่อเคลียร์ด่านในแต่ละด่านให้ได้ก่อนเวลา สาม นาทีก็พอ แล้วคุณก็จะได้รับ เก้า เหรียญไปเลยฟรีๆ ใครยังไม่ได้ผ่านด่าน Battle Simulator ก็อย่าลืมเข้าไปเคลียร์กันด้วยนะครับ ก่อนที่เขาจะอัพไปเป็นด่านใหม่ เลื่อนขั้นยศ อันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนมากครับ ทุกครั้งที่มีโปรโมชั่นในการเลื่อนขั้นยศในเกม มันจะมีอยู่บางภารกิจที่ถ้าคุณทำได้นะคุณจะได้รับเหรียญจำนวนมาก ยิ่งเลื่อนขั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ คุณจะได้รับเหรียญมากขึ้นตามการเลื่อนขั้นนั่นเอง อัพเลเวล clan ถ้าหากคุณเป็นคนที่ต้องการเหรียญฟรีแล้วแล้วก็ระบบ clan นั้นเป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย ซึ่งเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันอัพเลเวล clan อย่างสม่ำเสมอ เพราะทุกครั้งที่คุณอัพเลเวล clan นั้นคุณจะได้ หนึ่ง เหรียญต่อหนึ่งเลเวล ถ้าถามว่ามีวิธีที่จะได้เหรียญมากขึ้นไหมในการอัพเลเวล clan คำตอบก็คือในช่วงฉลองครบรอบของเกมในทุกๆปี จะมีเงื่อนไขพิเศษที่อัพเลเวล clan แล้วคูณไปอีก ห้า เท่าด้วยกัน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคุณนั้นจะได้รับ ห้า เหรียญในการอัพเลเวล clan แต่ละครั้งในช่วงฉลองครบรอบปีของเกม แต่โควต้านั้นจะมีเพียงแค่ ห้า ครั้งก่อนที่จะกลับมาสู่ หนึ่ง เหรียญตามปกติเหมือนเดิม แต่ถ้าหากคุณอยู่ clan ที่มีการเล่นกันอย่างสม่ำเสมอแล้วแล้วก็แน่นอนว่าคุณจะได้รับเหรียญฟรีๆกันทั่วหน้าอย่างแน่นอน ภารกิจ clan เหมือนกับเมื่อกี้เลยครับ อยู่ที่ว่าร่วมแรงร่วมใจกันทำภารกิจใน clan ให้ได้มากที่สุด การที่จะได้เหรียญนั้นส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในภารกิจ rank A ของในภารกิจ clan ซึ่งจำนวนเหรียญที่จะได้นั้นก็จะได้รับ หนึ่ง เหรียญต่อ หนึ่ง ภารกิจ แต่ก่อนที่จะได้ภารกิจ rank A นั้น คุณจะต้องเคลียร์ภารกิจตั้งแต่ rank D C แล้วก็ B มาก่อน ถึงจะขึ้นมายัง rank A ได้ โดยในแต่ละอาทิตย์ ถ้าหากร่วมแรงร่วมใจกันทำ quest ทำภารกิจ clan ได้ ก็จะได้รับจำนวน สาม เหรียญในแต่ละอาทิตย์ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มีการเกี่ยวข้องกับระบบ clan และอย่างสุดท้ายภารกิจสิ้นเดือน ในทุกๆครั้งหลังจากที่เราเล่นตลอดเดือน จะมีการสรุปรวบยอดว่าเราสามารถทำภารกิจในเกมรายเดือนได้กี่ภารกิจ และในภารกิจสิ้นเดือนนั้น หนึ่งภารกิจจะแตกทั้งหมด สาม เหรียญ โดยมีทั้งหมด สาม ภารกิจด้วยกัน ซึ่งหลักๆจะต้องเคลียร์ภารกิจรายเดือนตั้งแต่ สิบแปด ภารกิจ ยี่สิบสอง ภารกิจ และ ยี่สิบหก ภารกิจ ไล่ตามลำดับไป ถ้าหากเคลียร์ภารกิจรายเดือนทั้งหมด ยี่สิบหก ภารกิจได้ ในตอนสิ้นเดือนก็จะได้รับเหรียญเพิ่มอีก เก้า เหรียญ เป็นรางวัลสำหรับคนขยันเล่นเกมในแต่ละเดือน และนี่ก็คือวิธีที่จะสามารถหาเหรียญฟรีได้ในเกมทั้งหมด โดยไม่นับปัจจัยภายนอกหรือว่ากิจกรรมที่แจกเหรียญเนื่องในโอกาสพิเศษต่างๆ อย่างเช่น ฉลองครบรอบปีของเกม ขึ้นอยู่กับทีมพัฒนาเขาว่าจะใจดีแจกให้กับเราอีกเท่าไหร่ในแต่ละครั้ง แต่เสริมให้อีกนิดนึงว่าในช่วงฉลองครบรอบปีเกมนั้น ถ้าหากคุณเป็นคนที่เล่นมานานแล้วก็ล็อกอินแทบจะทุกวัน คุณจะค่อนข้างมีสิทธิพิเศษที่จะได้รับเหรียญมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะได้ของตอบแทนงามๆอย่างแน่นอน หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นสายฟรี ถ้าหากมีวิธีดีๆ หรือว่าเทคนิคที่อยากจะเอามาเปิดเผยในเกมนี้อีกก็เดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันแนะนำกันอีกแน่นอน ขอขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ